สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Today Show Today Show ของเราในวันนี้ในช่วง Talk Show ช่วงแรกวันนี้ผมมีสอง
ครับ
Talk Show
ครับ
ครับ
ขอเสียใจคุณสองคนด้วยที่ไม่ได้ทำงานเสียใจสิท่า
ผมผมไม่ค่อยเสียใจเท่าไหร่เพราะว่าในทอล์กโชว์แรกมีผู้หญิงที่สวยที่สุดในชีวิตผมที่ผมชอบเขาอยู่มา
จริงป่ะจริงเหรอ
น้องมิ้น
จริงป่ะเธอชอบจริงเหรอเอาเลยผมไม่รู้จริง
ผมชอบน้องมิ้น
ไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวเมียก็งอน
เมียไหน
เมียพี่อะ
ไม่มี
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 ถามจริง
ถ้าพูดชื่อมิ้นมาเมียมือหาย
ไม่มี
โอเคโอเคโอเค
ไม่มี
วันนี้ละครเรื่องกลเกมรักมาที่นี่ครับมิ้นมาแล้วก็มีไอซ์มา
โอเค ครับ อ่า
อูมา
แล้ว อูมาแล้วก็ยังมีเดนิสมาเป็นเรื่องราวของโอ้โหถ้าเกิดชีวิตใครเกิดอย่างนี้ขึ้นมาจริงๆก็คงโกรธน่าดูนะฮะ
เดนิส
เนาะมันเป็นเหมือน
มันโกรธฮะเป็นผมผมว่าโกรธถ้าแบบนี้นะแต่ว่าจริงๆแล้วเอ๊ะ ทำไมนางเอกแสนดีขนาดนั้นคือในที่สุดก็มีความเข้าใจกันหรือยังไงหรือเปล่าผมก็ไม่
ครับ
ครับ
ทราบแต่รู้ๆว่าคือละครเรื่องนี้ถ้ามันเกิดขึ้นกับชีวิตใครอยู่ไหวไหมเนี่ยอยู่ไหวไหมเนี่ย
ฮะ ไม่ได้หรอก
คือมันเป็นยังไงกลเกมรักหมายถึงว่าเขาสลับตัวเหรอหรือ
มัน มันไม่ใช่เดี๋ยวมันมันยังมีอิจฉามันมียังโกรธกันมีตาม
ไม่ใช่คือ ใช่แล้วก็มีแบบว่า เหมือนว่าพอรู้ข้อมูลว่าเฮ้ยเขาเป็นลูกคนรวยก็เป็นแบบเฮ้ยฉันฉันฉันมาแอบอ้างว่าเขาเป็นคน
แต่ผมจะไม่โกรธเลยนะถ้ามันเกิดขึ้นกับผม
ทำไม
เพราะผมชอบน้องมิ้นมาก ผมไม่โกรธเลย
โอเค
ผมขอแค่ได้ดูเขา
ถ้างั้นเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวมาดูกัน
ครับ
กลเกมรักนะครับส่วนในช่วงที่สอง
ครับ
ฮะ
นะครับไม่มีเยี่ยมไม่เยี่ยมนี่จะเยี่ยมขนาดเพิ่งบอกไปหยกๆว่าวันนี้ไม่มีงานทำอย่าไปยุ่ง
ไม่
นะครับ ปัจจุบันนี้มีปัญหาเรื่องคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเยอะมาก
โอ
เยอะมากครั้บ
เยอะนะฮะเยอะสังคมเริ่มเยอะคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเดี๋ยวพูดถึงคุณพ่อคุณพ่อเสียใจคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวก็มี
เยอะครับเยอะจริงๆ
ก็มี
มี
แต่ผู้ชายสำหรับผมผมไม่ผู้ชายอะผมไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่
ใช่
ผมก็เรียกว่าเป็นพ่อม่ายแค่นั้นเอง
ผมไม่รู้สึกอะผมแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเป็นผู้หญิงแล้วเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวลำบากนะ
ครับ
หนักนะหนักนะ
หนักสิไหนจะต้องเลี้ยงลูกไหนจะต้องทำงานไหนจะต้องทำอะไรโอ้เยอะแยะหมดวันนี้มีคนหนึ่งเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวชื่อคุณส้มโอชื่อจริงว่าคุณอภิลาวันอภิพัฒนพรนะครับอันเนี้ย เขาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแต่ทำงานด้วย ทำออนไลน์ เขาจะมาเปลี่ยนชีวิตคนบางคนหรือเปล่าหรือจะแนะนำชีวิตบางชีวิตหรือเปล่าว่าเฮ้ย คุณมีโอกาสนะคุณมีโอกาสถ้าคุณตั้งใจพอขยันพอ คุณยังเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวได้
แล้ววันนี้เขาจะมาถ่ายทอดเรื่องราวก่อนที่เขาจะทำออนไลน์ใช่ไหม
ถูกต้องก่อนที่เขาจะมาสอนออนไลน์ตอนนี้เป็นครูไปแล้ว
ครับ
สอนออนไลน์ด้วยแล้วก่อนที่เขาจะใช้ชีวิตกับออนไลน์ได้ยังเป็นประโยชน์จริงผมพูดแล้วพูดอีกนะฮะ โลกมันพัฒนาไปเยอะถ้าท่านไม่เอาเทคโนโลยี ลำบากแน่กับชีวิต
อืมอืม
จริง
อย่าพลาดเด็ดขาดถ้าเกิดท่านพลาดไปพรุ่งนี้ท่านจะคุยกับเขาไม่
ครับ
ไม่รู้เรื่อง
รู้เรื่อง ขอบคุณครับขอบพระคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งนะท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง Talk Show Talk Show ของผมในวันนี้เรามาดูกันเลยละครของไทยทีวีสีช่องสามซึ่งละครเรื่องนี้จริงๆนะเป็นละครรีเมคละครเรื่องนี้เคยสร้างชื่อเสียงให้พระเอกดังสองคนแห่งยุคเลยนะครับ คือคุณหมาก ปรินและก็คุณณเดชน์ ในตอนนั้นละครเรื่องนั้นก็คือตัวเล่นใหม่หมดเลยเหมือนกัน และตอนที่เอามารีเมคแล้วมาทำใหม่ครั้งนี้เปลี่ยนชื่อละครเป็นกลเกมรัก แบบเดียวกันเป๊ะเลยครับ ผมเนี่ยมองอดีตแล้วผมเห็นเพราะว่าสี่คนตอนนั้นที่มานั่งอยู่ในรายการผมสมัยก่อนเนี่ยก็คือตัวใหม่เหมือนกัน แล้ววันนี้ก็แบบเดียวกัน แล้วผมดีใจมากเลย ทั้งสี่คน เวลาเรามองโลกที่มันเปลี่ยนไปอ่ะ ในสมัยนั้นเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วท่านผู้ชมความเชื่อมั่นในตัวเอง ความรู้สึกเกี่ยวกับสื่อ ความรู้สึกต่างๆ เกี่ยวกับการที่เขาเห็นโลกมันแตกต่างมากนะครับ มันเห็นจริงๆเพราะว่าเด็กยุคใหม่มาโอ้โหความเชื่อมั่นนี่ มันแตกต่างกันมหาศาล แล้วก็การทำงานเขาก็ต้องแตกต่างไปด้วย แต่วันนี้เขาทั้งสี่คนให้เกียรติกับรายการผม ขอเชิญท่านผู้ชมพบคุณไอซ์คุณมินและคุณเดนิส คุณอูจากกลเกมรักครับสวัสดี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 แล้วกลับมาถามกันนิดนึงก่อนเลยว่ากลเกมรักเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรถามมิ้น
สวัสดีครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับการแย่งชิงค่ะ
ครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่อความรักของเพื่อนของครอบครัว
ครับ
หลายๆอย่างรวมกัน
ของเพื่อนของครอบครัวเพื่อนที่ว่านี่คือเพื่อนสองคนระหว่างมิ้นกับ
เดนิส
เดนิสใช่ไหมครับเดนิส
ใช่ใช่ค่ะ
เพื่อนของเพื่อน
คือเพื่อนผู้หญิงกันสองคนสองคนนี้จริงๆเป็นเพื่อนรักกันเลยว่าอย่างนั้นแต่ทั้งสองคนมีความแตกต่างอย่างมากในแนวคิด
ค่ะ
ใช่ค่ะ
หนูเป็นคนคิดยังไง
เป็นคนเข้าใจชีวิตค่ะยอมรับแล้วก็ใช้ชีวิตทุกวันเพื่อมูลนิธิแล้วก็เพื่อคนรอบตัว
อ่า มันเป็นคนลักษณะนั้นเป็นคนดีว่าง่ายๆในเรื่องภาษาไทยๆก่อนเอาเรื่องง่ายๆค่อนข้าง
ค่อนข้างค่ะ
เด็กกำพร้าป่ะ
ค่ะ
เป็นเด็กกำพร้าทั้งคู่
ใช่ค่ะ
อยู่ในมูลนิธิเด็กกำพร้าทั้งคู่ เพราะฉะนั้นมองโลกแบบนั้นในขณะที่เดนิสมองโลกยังไง
อ่าถ้าในภาษาไทยก็เป็นคนไม่ดี
อ๋อคนไม่ดีคนไม่ดียังไงอะยังไงอะยังไงอะ
อ่า คือก็เป็นอ่าคนคนหนึ่งที่เหมือนรักตัวเอง
เออ
มากที่สุดค่ะก็คือตัวเองเป็นอันดับหนึ่ง
เออ
แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตตัวเองควรจะดีขึ้นกว่านี้ค่ะไม่ควรจะหยุดอยู่แค่ในมูลนิธิ
อืม
ก็เลยทำให้ต้องมีความทะเยอทะยานเพื่อที่จะไปใช้ชีวิตตามที่ตัวเองต้องการค่ะ
มันต้องต้องดีกว่านี้
ต้องดีกว่านี้ค่ะ
แต่นี่คำว่าต้องดีกว่านี้มันมีการเดินไง แต่ของเราเดินด้วยวิธีไหนก็ได้ทั้งนั้น
วิ่งค่ะ
วิ่งเลยวิ่งเลยนะครับเอาละเรารู้จักแล้วสองตัวเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเป็นผู้หญิงสองคนถูกไหมครับที่อยู่ในสถานที่เดียวกันแต่มีความต้องการ
ค่ะ
และการไปแตกต่างกัน มาที่คุณบ้างคุณเป็นใคร
ครับ รับบทพีมครับเป็นผู้ชายที่หล่อที่สุดในเรื่องครับ
ครับ โอ้ ไอ้ไอ้ไอ้อย่ามาพูดอย่างนั้นเดี๋ยวเขาไม่ยอมโอ้เขาไม่ยอม
เอาจริงๆอ่ะคือในเรื่องผมกับตัวอู๋เนี่ยจะต้องสู้กันอยู่ตลอดเวลาแข่งขันกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว
เออ น่า
แต่ตัวผมอ่ะไม่อยากแข่งขันเลยเพราะว่าเราถูกรับเลี้ยงมาด้วยแบบดูแลมาอย่างดีแต่ว่าฝั่งอู๋เขาจะแบบว่า
อ่า
ต้องทำแบบนี้สิต้องชนะต้องชนะแต่ฝั่งเราอะชิลมากเลยแล้วก็แบบว่าเป็นคนที่อัธยาศัยดีแล้วก็จริงใจกับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการแข่งขันเรื่องการแข่งขันเขาจะไม่มีอยู่ในหัวเลย
อ่า อ่า ไม่มีไม่เป็นคนไม่มีเลย
ครับ ครับผม
ต้องให้ท่านผู้ชมเข้าใจซะก่อนเรื่องนี้มันน่าดูตรงนี้ผู้หญิงสองคนนี้มันเป็นเพื่อนกันจริงๆเป็นเพื่อนซึ่งรักกันด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รักกันด้วยนะแต่ไม่ว่ารักยังไงก็ตามความรักตัวเองมันสูงกว่า อันที่หนึ่งนะผู้หญิงสองคนนั้นผู้ชายสองคนนี้เป็นอะไรกัน
เป็นแฟนกันนะไม่ใช่ครับอา
เอ้ยไอ้ไอ้ท่านผู้ชมผมขอปิดรายการก่อนเลยได้ไหมฮะไอ้มันทำเรื่องเสียครับท่านผู้ชม
เป็นลูกพี่ลูกน้องกันครับอา
เป็น เป็นลูกพี่ลูกน้องกันแต่ว่าเราเป็นตัวที่ถูกเลี้ยงมาให้ชิวๆมาด้านอู่บ้างอู่ถูกเลี้ยงมายังไง
ฮะ ใช่ครับ
ก็อนนท์ตัวอนนท์เองก็โตมาด้วยความกดดันจากพ่อนะครับพ่อเขาคาดหวังกับตัวเขาว่าสูงมากๆว่าต้องเป็นที่หนึ่งต้องชนะเท่านั้นต้องจุดมุ่งหมายของพ่อก็คือการเป็นที่หนึ่งของตระกูลต้องชนะเอาต้องเอาชนะพีมให้ได้
เออ เออ คือเอาชนะนั้นมันเรื่องหนึ่งถูกไหมแต่ดันมาต้องเอาชนะญาติตัวเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เวลาที่พ่อพูดอะไรก็ตามพ่อจะพูดว่าแกไม่ได้เรื่อง ต้องอย่างนี้สิถึงจะได้เรื่อง
ใช่ครับ ใช่ให้เอาชนะเขา
เจ็บ เจ็บปวดไหม
ในเรื่องนี้คือเจ็บปวดมากๆครับ
เจ็บปวดมาก
เพราะว่าเขาด้วยอนนท์ที่โตมากับพ่อแค่สองคน
ๆเออ
โดนเลี้ยงดูแบบนี้นี่คือ
เจ็บปวด
กดดันมากๆใช่ครับ
เจ็บปวดมากๆเอาละเรารู้จักสี่ตัวละครเรียบร้อยแล้วการมารับบทนี้สำหรับคุณไอซ์เป็นไงครับบทนี้
คือตอนที่เราไป cast อะครับผมตื่นเต้นมากเพราะว่าตอนที่อ่านบทแล้วก็โอ้
อืม อ๋อเหรอ
ตาบอดด้วย แล้วผมก็ตาบอดด้วยเหรอมันท้าทายมากแล้วก็เลยต้องทำการบ้านหนักเลยครับเขาก็ให้
อืม
cast ประมาณสี่ตอน
อืม
เล่นไปเลยไม่ต้องตามบทเล่นไปเลยทำยังไงก็ได้เล่นไปเลย
อ๋อ
แล้วที่สำคัญต้องเป็นยูทูบเบอร์ด้วย
เออ
แล้วเขาก็บอกว่าเอ่อ ดีไซน์มาเลยจะเล่นแบบไหนผมก็เอาละทำไงดีที่อ่านบทแบบต้องทิ้งไปเลย
ครับ
ผมก็เลยร้องเพลงชนเผ่าปากกยอให้ฟัง
อ๋อเหรอ
<laughs> ใช่ครับแล้วเขาก็โอ้ ดี ดี <laughs> ดีเลยแต่คือตอน
เออ
cast ครับมันดีมากพี่หนุ่ยก็ว่าดีมากแต่พอไปถ่ายจริงเอ้ยไอ้มัน งงๆนะ
เออเออเออ
<laughs> เพราะว่าคือมันไม่เหมือนกับสิ่งที่เราคิดเลยครับทุกสิ่งอย่างเขาจะเหมือนดีไซน์ใหม่ทั้งหมดแล้วก็มันจะไม่มี
อืม ถูก
เขาให้ลืมภาพในหัวออกทั้งหมดแล้วก็ไปอยู่กับปัจจุบัน ตรงนั้น
อืม
ฮะ
มิ้นเป็นยังไงเล่นละคร
ค่ะ
เรื่องนี้
ด้วย ตัวบทที่ได้ด้วยก็ต้องเด็กลงเยอะมากๆตอนในเรื่องก็เป็น
อืม อืม อืม
สิบแปด
อืม
ค่ะ แล้วเวลาเล่นทุกครั้งก็จะต้องโดนวอจากผู้กำกับว่าเด็กเด็กอีกเด็กกว่านี้ <chuckles> ใช่ค่ะ
เด็กอ๋อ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 ซึ่งสำคัญมาก
สำคัญมากค่ะ
ซึ่งสำคัญมากเพราะว่าเราเรามีอายุจริงๆเราก็จะเล่นเหมือนคำพูดก็ตามการแสดงออกสีหน้าก็ตามมันก็จะเป็นแบบคนผู้ใหญ่หน่อยแต่ไม่ได้
โตขึ้น ใช่ค่ะ
เด็กกว่านี้อีกเด็กกว่านี้อีกยากไหม
ใช่ค่ะ จริงๆก็ยากค่ะ เพราะว่าตัวหนูด้วยเป็นคนปกติจะเป็นคนที่แบบ energy แบบน้อยมากๆแต่เรื่องที่ต้องเล่นเป็นเด็กมันต้องใช้
อืม
energy เยอะ
อืม
ก็เลยต้องใช้พลังเยอะในการแสดงค่ะ
นั่นคือความรู้สึกของเรา นั่นหนูจริงๆปัจจุบันอายุ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า และอดีตเป็นถึง แชมป์แบดผมชอบดูแบดอยู่แล้วนะครับและโดยเฉพาะแบบนี้นี่นี่นี่แชมป์นะครับแชมป์ระดับไหนอะลูก
เป็นเยาวชนแห่งชาติค่ะ
เป็น เยาวชนที่ไหนนะครับ
แห่งชาติค่ะ
โอ้โหแชมป์เยาวชนเลยเหรอ
รองอันดับหนึ่งค่ะค่ะ
และที่ชื่นชมมากๆนักแบดหญิงของเราคือ
พี่เมย์รัชนกค่ะ
นี่นี่ฮีโร่เลยนะฮีโรอีนคือคือคือในใจของเด็กผู้หญิงไทยเลยนะแต่เนี่ยจริงๆคือยี่สิบห้าแต่คนนี้ดิท่านผู้ชม
ฮีโร่
เดนิสอายุจริงๆในเรื่องในเรื่องนะในเรื่องก็ต้องสิบแปด
อายุสิบแปดค่ะ
ไม่ต้องเล่นลดอายุเลยครับต้องเล่นเพิ่มอายุฮะเพราะอายุจริงๆคือ
สิบหกค่ะ
หนูมหัศจรรย์มาก
ขอบคุณค่ะ
รู้สึกยังไงครับกับบทที่เห็นแล้วรู้สึกการเล่นและอายุสิบหกด้วยนะ
บทยากมากๆเลยค่ะ
อืม
ด้วยเรื่องอายุก่อนอันดับแรก และด้วยตัวละครที่เขาอายุ สิบแปด แต่ความคิดของเขาโตมากกว่านั้นอีกทีนึงอะค่ะ
เออ
ใช่ มันเป็นความซับซ้อนตรงนั้น
เออ
หนูมีสโลแกนด้วยนะ
ว่าว่าว่า
บอกได้ไหมอะ
ได้สิได้สิได้ดิได้ดิเอาดิเอาดิ
<laughs> เอ่อสวยแซ่บและแรดมากค่ะ
อ๋อในเรื่องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สวยแซ่บและรัดมากโอ้โหขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้น
แต่ตัวจริงๆหนูไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นเลยอ่ะ
ไม่เลยค่ะ คือต่างกันแบบโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ
แล้วดูเข้าใจแล้วไปเล่นมันได้ไงอ่ะ
แรกๆก็อ่าค่อนข้างที่จะยากแล้วก็ต้องทำการบ้านเยอะค่ะ
เออ
เพราะว่าหนูต้องไปดูแบบความจริตจักร้านของผู้หญิง
เออ
หรือ
หนูมีไหมปกติหนูมีไหมปกติหนูโอ้ยเจ๊ฉันอย่างนั้นอย่างนี้เป็นไหม
ไม่มี ไม่เป็น
ไม่เป็นเลยเหรอ
ผมว่าไม่จริงครับ
โอ้ยตายแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อ้าว ขอค้านเหรอ
ขอค้านฮะ
ขอค้านเลยเหรอ
คือเขาเป็นคนเด็กที่กล้ามากแล้วก็คือเขาไม่เขินคนในกองเลย
กล้า เออ
เขากล้าที่จะเล่นกับทุกคนในกองเหมือนแบบ
เออ
เหมือนเป็นนักแสดงที่เล่นมานานแล้วอะฮะ
เชี่ยวเชี่ยวเลย
ใช่ครับ
โอ้ย
เล่นเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่อง
เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกค่ะ
เรื่องแรกด้วย นี่เป็นประโยชน์ของการเป็นลูกครึ่งหรือเปล่า คุณเป็นลูกครึ่งอะไรกับอะไรครับ
ไม่ <laughs> เป็นลูกครึ่งไทยอเมริกันค่ะ
คุณพ่อเป็น
อเมริกันค่ะ
แล้วคุณแม่เป็นคนไทยเห็นไหมครับผมว่าจริงๆการเลี้ยงดูหรืออะไรทำให้ว่าเมื่อต้องทำงานฉันทำอย่างนี้ฉันทำได้ผมว่ามีส่วนนะฝรั่งเขาจะทับสอนให้ลูกแบบมันแค่กล้าเก่งๆพ่อสอนบ้างไหมตอนเด็กๆสอนว่าไงพ่อสอนอะไร
ใช่ค่ะ สอนสอนค่ะ พ่อหนูเป็นทหารค่ะ
อ๋อ
ใช่เขาก็แต่ว่าเป็นทหารที่แบบอ่าใจดีใจดีไม่ได้ดุขนาดนั้นค่ะ
อ๋อไม่ได้ดูอ๋อตาใจดีโอเคโอเคโอเคเพราะฉะนั้นการเล่นของเราต้องเล่นอย่างนั้นเราก็ศึกษาเอาเป็นอย่างนั้นแต่มาที่อู๋สิครับท่านผู้ชมอู๋เธอเชื่อไหมเธอไม่มีไม่มีหน้าความอิจฉาเลยอ่ะ
<laughs> ใช่ ใช่
ไม่มีหน้าความที่จะเครียดแค้นใครได้โกรธใครหรืออิจฉาใครได้ตัวจริงๆเป็นยังไงอะครับอู๋
ตัวจริงๆอู๋ก็อาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยเหมือนไม่ค่อยเหมือนในตัวละครของอานนท์นะครับผม
เออ ครับ
สิ่งนี้อู๋ก็น่าจะต้องเรียนเพิ่มขึ้นมา
อืมโดยการเรียนรู้จากไอซ์ว่าอิจฉาทำยังไงใช่ไหม
ไม่ใช่ครับผมว่าเหมือนทำเวิร์กช็อปทำอะไร
อ๋อไม่ใช่เหรอไม่ใช่เรียนรู้จากไอ้เหรออ๋อพี่ไอ้อิจฉาอย่างนี้เองเหรอครับอ๋อพี่ไอ้ก็ทำกันอย่างนี้เหรอครับอ๋อพี่ไอ้ครับอ้าวแล้วยังไงทำเวิร์กช็อปยังไง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ก็มีการเหมือนสร้างตัวละครว่าตัวละครเนี้ยโตมายังไงให้เราเข้าใจชีวิตคนคนหนึ่งมากขึ้นว่าการที่เขามีนิสัยแบบเนี้ยมันเป็นมาตั้งแต่รากฐานเขาตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม ฉากที่ยากที่สุดคือฉาก ปะทะคารมกับ
โอ้โห
พ่อจำได้ไหม
จำได้ครับ
เล่นกับใครครับคุณพ่อ
เล่นกับพี่กบครับ
ครับ
พี่กบทรงสิทธิ์ครับ
ครับผมเป็นไงครับฉากนั้น
โหรู้สึกว่า ก่อนก่อนเข้าฉากไม่ไม่เท่าไหร่ครับเราเตรียมตัวมาโอเคเข้าฉากจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้พี่กบเขาก็ก่อนที่เข้าซีนครับเขาก็เล่นเล่นแต่พอ
เออ
action ปุ๊บคือสายตาของพี่กบแบบเปลี่ยนเป็นอีกตัวละเป็นอีกคนหนึ่งเลยทำให้เราแบบเอ้า
เออ เฮ้ย
โอ้โห
เมื่อกี้ยังดีๆกันอยู่เลยเออทำไมพี่กดจะมาฆ่าผมแล้วล่ะ
ใช่ใช่ ใช่ก็ก็เป็นเซอร์ไพรส์แล้วก็รู้สึกว่า รู้สึกว่าสนุกแล้วก็มันดีครับรู้สึกว่าประทับใจพี่กบครับเพราะว่า
เออ
ความสวิตช์ในตอนนั้นมันมืออาชีพมากๆครับ
ใช่ใช่ความจริงแล้วนะท่านผู้ชมอูนี่จริงๆอูโตที่ไหนอะครับ
โอ้ มัธยมอูเรียนที่ไทยครับ
ที่เมืองไทยจนถึงชั้นประมาณ
ที่ ประมาณมห้าครับ
ม ห้า แล้วหลังจากนั้นไปเรียนต่อที่
อเมริกาครับ
ตั้งแต่ม ห้า จนถึง
จนถึงปริญญาตรี
จนถึงปริญญาตรีจบปริญญาตรีจาก
จาก University of Washington สาขาโบเตลครับ
ครับ ครับสาขาอะไรนะ
เรียน เป็นเป็น campus โบเตลครับ
อ๋อโอ้โห แล้วก็กลับมาเมืองไทย
แล้วก็กลับมาเมืองไทยใช่ครับ
แล้วก็มาเจออยู่ดีๆเขาบอกว่าเป็นพระเอกไหม เขาต้องมาเป็นพระเอกเลยจริงๆอยากเป็นอะไรอ่ะ
จริงๆตอนแรกก็กะว่าจะทำงานบริษัททั่วไปแหละครับแต่ว่าพอดีว่ามีคนพี่เอเสนอมาว่า
เอสุภชัย
ใช่ครับ
ไอสุภเช
เอสุภชัยใช่ครับ
เออ
เสนอมาว่าพี่เอเห็นว่าเรื่องนี้น่าสนใจเขาก็เลยติดต่อออกมา
เออ เอมันบอกอย่างนี้ทุกคนครับ เวลาจะเอาใครก็บอกเธอเรื่องนี้เหมาะกับเธอมากน่าสนใจจริงๆแล้วก็เสร็จกันทุกคนครับโอเคครับแล้วก็เลยมา
เหรอครับ ก็เลยใช่ครับมา cast แล้วก็อู๋ก็เห็นว่าบทน่าสนใจ
ครับ
ก็เลยมา
อูไม่เคยอยู่ในวงการนี้พอเข้ามาอยู่จริงเป็นไงอู
cast ความจริงอู๋ได้ เหมือนเป็นเปิดอีกโลกหนึ่งเลยว่าเราไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน
นั่นไง ไอ้ไอ้ตอนแรกจริงๆอยากเป็นนักแสดงไหมล่ะ
ไม่อะครับ
นั่นไงไอ้พวกนี้ไม่เคยเลยนะโดนใครหลอกมา
หลอกตัวเองครับ
หลอกตัวเองหลอกตัวเองหลอกตัวเองแต่อันนี้เขาเขาโดนหลอกมาจริงๆนะเขาโดนแต่มาเห็นโลกอีกโลกหนึ่งเลยชอบการแสดงไหมครับ
ครับ ชอบครับเพราะว่า เหมือนมันเป็นอะไรที่ เหมือนเราภูมิใจกับตัวเองว่าเราได้พัฒนาในส่วนที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะทำได้อย่างเงี้ยครับ
ครับ เขาเล่นเป็นยังไงครับ
คือเข้าใจเขาอะครับเพราะว่ามันเหมือนเห็นภาพตัวเองในเรื่องแรกเหมือนกัน
เออเออ
แล้วเราก็รู้สึกว่า ต้องให้กำลังใจเขา เพราะว่าคนพวกเนี้ยครับเวลามันเกรงอะเนาะมันต้องการแรง
อืม เออใช่
cheer up
ใช่
เพราะฉะนั้นนะผมจะชมเขาตลอด แต่ต้องชมจริงๆนะครับว่าดีแล้ว take เนี่ยดี แล้วก็
เออ
relax สบายๆ ผมไม่สอนเลยครับ
เออเพราะว่า
เพราะว่าเขาจะโดนบีบมา เขาจะโดนผู้กำกับบีบมาตลอด
อืม
เพราะฉะนั้นผมจะไม่ยัดเยียด
ใช่
เพียงแค่ให้คำแนะนำอูแล้วก็บอกว่าทำสิ่งที่เราแบบว่ารู้สึกดีรู้สึกโอเคกับเรา
อืมอืม
แล้วก็แนะนำเขาแค่นั้นเอง
อันนี้ได้ได้เปรียบ จบนิเทศเนี่ยอย่างน้อยสุดไม่ไม่ได้แสดงแสดงอะไรมาก็ยังรู้เรื่องนิเทศมาก่อนเนี่ยรู้เรื่องโน้นเรื่องนี้มานะฮะจริงๆแล้วก็ฝันอยากใน
อยากจะเป็นนายแบบครับ
อยากเออแรกแรกฝันอยากจะเป็นหล่อมากเลยนะเออจริงๆแล้วก็
ครับ
จริงๆแล้วที่เขาอยากได้มากๆเลย มีรายได้เลี้ยงครอบครัวได้อันนี้เท่มากรู้ป่ะ
ครับ
สำหรับเด็กอายุขนาดนี้นะครับหมายถึงตอนที่เขาเริ่มเข้ามาเขาอยากได้มีมีรายได้ พูดง่ายๆอยากมีตังค์เลี้ยงครอบครัวให้ได้
ครับ
นั่นคือปรารถนาสูงสุดของชีวิตพอเข้ามาแล้วจริงๆตอนนี้พอเล่นเรื่องนี้จริงๆแล้วถามทางนู้นว่าเขาเล่นเป็นไงครับคุณใหม่ๆเนี่ยอยากรู้เออ
โอ้โห ก็รู้สึกว่าพี่ไอซ์ก็เข้าบทบาทได้ดีแล้วก็เหมือนช่วยเราด้วยครับเวลา
อืม
ฉากไหนที่เราจะปะทะกันเนี่ยเหมือนแรกๆอู๋ก็จะติดเกรงใจว่า
เออเออ
เฮ้ยมันทำได้เหรออย่างเงี้ยพี่ไอซ์เขาก็บอกเอ้ยทำเลยเต็มที่เลย
เออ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  เออ
ก็ถือว่าถือว่าพี่ไอซ์ก็มืออาชีพมากๆแล้วก็ช่วยเราได้จริงๆอะ
เหรอ
ใช่ครับ
นั่นคือสิ่งที่เขารู้สึกจริงๆนะครับเพราะเขาบอกข้างนอกเขาก็พูดอย่างนี้นะครับเขาก็พูดจริงบอกว่าเห็นอย่างนี้อย่างนี้นั่งกันอยู่อย่างนี้แต่ว่าจริงๆมันหลายอย่างที่มันคนเราบางทีมันแอบแอบมองอะนะหรือเหลือบตาแล้วเห็นหรือมีความรู้สึกภูมิใจน้อยๆอยู่ในตัวคุณในเรื่องนี้คุณคุณคุณ
ค่ะ
เห็นเด็กคนนี้เล่นคุณเล่นก่อนเขานี่เป็นไงในความรู้สึกคุณ
ใช่ค่ะ เซอร์ไพรส์มาก
เซอร์ไพรส์มากยังไงคะ
น้องเก่งมากค่ะ
เหรอ
ตอนแรกตอนที่เราไปเวิร์กช็อปยังไม่เปิดกล้องอะค่ะ หนูดูบทแล้วแบบ
เออ
เป็นบทที่ โอ้โห คนมีประสบการณ์เล่นก็ยากค่ะ
ไม่เป็นไรครับเอาอยากจะพูดคุณพูดอาจจะพูดไม่ได้อย่างใจนะครับเป็นบทที่ยังไงนะเอาคำคำคำขวัญของเธอดิคำขวัญ
เขินเลย
เอาบอกสิ
สวยแซ่บและแรดมากค่ะ
สวยแซ่บและแรดมาก
อย่างนี้เลยค่ะ
เหรอพอมองบทแล้วรู้สึกเขาจะเล่นได้เหรอ
ใช่หนูกังวลมาก เพราะตอนแรกจำได้ว่าคิวแรกๆที่เราไปเวิร์กช็อปหนูกับน้องไปเจอกันสองคนนะคะ
อืม ครับ
น้องยังจีบผู้ชายหรือเล่นอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็น
อืม
ไม่เป็นเลยไม่รู้เรื่องเลยก็สิบหกอ่ะ
เลยใช่ค่ะ ใช
เรียนอยู่ชั้นอะไรอ่ะ
่
ตอนนั้นมสี่ค่ะ
เออคิดดูดิยังไม่รู้เรื่องเลยแต่เวลาเขาทำงานเขาทำได้ไหมครับ
เก่งมาก ได้ค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ คือตอนแรกก็มีกังวลเพราะว่าหนูกับน้องอะเราจะเข้าอารมณ์เยอะเยอะมากมีฉากอารมณ์แบบ
ล อืม อืม
ใช่ค่ะ
ฟาดฟันกันเยอะเหมือนกันค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ ก็กังวลว่าแบบเราจะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยหนูก็
อืม
ไม่ได้แบบมีประสบการณ์มากขนาดนั้นแต่พอเจอน้องแล้วคือ
เออ
มันง่ายไปหมดเลยค่ะ
เหรอ ขนาดนั้นจริงป่ะเขาพูด
จริงครับอ่า
จริงเลยเหรอ
คือวันแรกอะครับได้คือบรรยากาศมันจะเครียดมากในกองเพราะว่าเปิดกองวันแรก
ครับ
ไม่มีใครได้รับคำชมเลยยกเว้นน้องเดนิส
อ๋อเหรอ
เอ้ยขอบคุณค่ะ
ดีมากแบบพลังล้นมาก
อ๋อเหรอ
ครับผม
อ๋อเนี่ยเขาถึงเกลียดเธอทั้งกองไง
ถึงว่าพี่ไอ้เนี่ย
ว่าพูดเล่นพูดเล่น
อยากอยาก
เห็นพี่เขาเล่นเห็นมิ้นเล่นเป็นยังไง
จริงๆ หนูรู้สึกซิงก์กับพี่มินตั้งแต่ตอนเวิร์กช็อปแล้วค่ะ
เหรอ
รู้สึกว่าพอเข้ากับเขาแล้ว อะไรบางอย่างในตัวพี่มินมันส่งมาถึงเราได้เยอะ
อืมอืม
มากๆเลยค่ะยิ่งทำให้หนูรู้สึก มากด้วยค่ะ แล้วเวลาเล่นด้วยกันมันก็เลยแบบ flow ค่ะ พี่มินเก่ง
แล้วเล่นกับทางนี้เป็นไงเพราะเราในเรื่องต้อง ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นไงอ่ะ
ก็เหมือนเราสองคนก็ใหม่กันทั้งคู่ด้วยค่ะ ก็เอ่อบางเรื่องก็ต้องถามพี่อู๋บ้างเพราะพี่อู๋แบบโตแล้วไง ประสบการณ์เยอะกว่า
เออน้องเล่นเป็นไงครับ
โอ้โห เรียกได้ว่าเข้าถึงบทบาทสุดๆเลยครับก็เซอร์ไพรส์เรามากว่าน้องอายุแค่
สุดๆเลย
สิบหก เอง แต่ว่าบทที่เหมือนจะโตกว่าวัยเนี่ย
อ่า
โอ้โห ไปเรียนมาจากไหนไม่รู้นะ
เมื่อสิบหกเนี่ยไม่ต้องห่วงสิบหกเรื่องนี้เรื่องหน้าจะเล่นสามสิบแปดแล้วครับเรื่องหน้าจะเล่นไปอายุสามสิบแปด ท่านผู้ชมจะมีความสุขท่านได้ดูละครเรื่องนี้ท่านจะเห็นว่าสี่ตัวนี้นะเราเคี่ยวจริงๆนะเราเคี่ยวกรำจริงๆเลยว่าเราหวังว่าวันหนึ่งเขา ลึกๆเขาจะต้องเป็นซูเปอร์สตาร์เพราะนั้นเขาเลยโดนมากมากกว่ามากกว่าการเล่นละครโดยปกติโดยทั่วๆไปนี่พูดตรงๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นผู้จัดเขาทำกันอย่างเต็มที่ที่สุดเลย ละครเรื่องนี้สร้างมาเพื่อให้ท่านเห็นอะไรหลายๆอย่างที่เขาบอกแต่อย่างหนึ่งที่อยากให้เห็นนี่คือดาวดวงใหม่ของเราครับกลเกมรักครับขอบคุณมากครับ และภาพภาพนี้คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับคุณไอซ์คุณมิ้นคุณเดนิสและคุณอู๋ทั้งสี่ท่านที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้ ผมพยายามมองจริงนะ
ครับ
ผมพยายามมองแล้วผมพยายามเห็นผมก็คิดว่าท่านผู้ชมก็คงจะพยายามมองและพยายามเห็นความตั้งใจของพวกคุณความพยายามของพวกคุณและสิ่งที่พวกคุณจะนำเสนอ ผมเพียงอยากจะให้คุณพูดจากใจจริงๆสักนิดหนึ่งได้ไหมว่าจริงๆอะ ทำไมถึงอยากให้ดูเราแล้วนะแต่นี้ไม่ใช่ดูละครไอซ์เชิญครับ
สำหรับตัวไอซ์เองผมอยากให้ทุกคนดูละครเรื่องกลเกมรักเพราะว่า ผมใส่สุดจริงๆแล้วก็ผมใส่เต็มแม็กซ์ใส่เต็มที่แล้วก็ผมไปพร้อมกับ น้องๆนักแสดงรุ่นใหม่ไฟแรงที่ ไปสุดจริงๆผมอยากให้ดูจริงๆครับกลเกมรัก
ขอบ ขอบคุณมากคุณครับ
ค่ะก็เหมือนอย่างที่พี่ไอซ์บอกเลยหนูก็ใส่เรื่องนี้เต็มเหมือนกันค่ะแล้วหนูเห็นทีมงานเห็น ผู้กำกับเห็นทุกคนทำงานแบบหนักมากๆแล้วก็ทุกคนละเอียดกับงานผลงานชิ้นนี้มากๆอยากให้ทุกคนได้ดูได้ได้ดูผลงานที่แบบดีจริงๆค่ะ
ขอบคุณมากครับหนูใหม่สุดๆเลยหนูยังเด็กหนูอาจจะพูดได้ในแบบของหนูจริงๆทำไมครับ
ค่ะ ก็นี่เป็นละครเรื่องแรกของหนูเลยค่ะ แล้วก็หนูมีความฝันนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่หนูตั้งใจมาก ไม่มีครั้งไหนที่ไปกองแล้วไม่ใส่เต็มร้อยเลยค่ะ แล้วทุกคนก็ทำแบบนั้น หนูมั่นใจว่าอ่าละครเรื่องนี้จะออกมาดีมากๆแน่นอน เพราะว่าทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนร่วมกับ ทำให้ตัวละครทุกตัวออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆค่ะ
อูครับ
ก็เหมือนเหมือนกับทุกคนเลย เพราะว่าละครเรื่องนี้อู๋รู้สึกว่าอู๋แล้วก็เราทุกคนเนี่ยเต็มที่มากๆจริง ๆ ก็รู้สึกว่า เราอยากจะให้ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยในเรื่องนี้ครับ เพราะว่าพวกเราทำเต็มที่จริงๆครับ
ผมชอบหมดเลยทั้งสี่คนชอบจริงและหวังว่าท่านผู้ชมก็จะชอบด้วยสิ่งที่เขาพูดเขาพูดจากใจจริงจริงๆนะไม่มีการเตรียมกันก่อน ไม่ได้มีบอกว่าเดี๋ยวจะถามคำถามนี้นะ ไม่มีนะครับ ไม่มีในสคริปต์ไม่มีในบทเลย แต่เขาพูดจากใจเขาฝากด้วยครับ กลเกมรัก ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากครับ
ก็เลยไปสมัครขายของออนไลน์
อืม
เป็นท้อเลยขายได้สามร้อย <laughs> ชีวิตบังคับให้ต้องเก่ง แต่หนูก็ขอบคุณแล้วสามร้อยมันก็ยังซื้อข้าวให้ลูกได้โอเค